สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะก็ พวกเราเนาะกลับมาจากบ้านมะนาวนะครับ FC ซึ่ง พวกเราเนาะ <laughs> มันเกิดข้อผิดพลาดนะฮะทำท่อแตกไป หนึ่งปลอกนะฮะ FC ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปซื้อนะฮะ แล้วก็ จะวางระบบ นะฮะต่างๆเนาะ ก่อนที่จะทำการ เทพื้นนะฮะ FC ซึ่งตอนที่ ผมจะมานะฮะผมก็บอก เจ้าของบ้านเนาะให้รดน้ำนะฮะเพราะว่า ดินมันเป็นดินใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวกลัวมันทรุดนะเราเทปูนไปแล้วเดี๋ยวมันแตกนะ FC ก็ให้เจ้าของบ้านเนาะรดน้ำไว้รอพวกเรา นะครับในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นี่ก็จะเตรียมโม่ปูนนะไปด้วยนะไม่แน่เราอาจจะได้เทปูนนะเพราะว่า พรุ่งนี้นี่ไปซื้อ ท่อหนึ่งปลอกแล้วก็ วางระบบ นะ แล้วก็น่าจะได้เทพื้นนะฮะ FC นะแอมแป๊บเดียวเนาะ ก็เทพื้นนะฮะ พวกเรากลัวมันเสร็จไวนะ FC พวกเราก็เลยทำลีลานะฮะ <laughs> เอ้า ไม่พูดเยอะนะฮะ FC ในวันนี้นะครับผมสองแม่ลูกนะครับดูเบื้องหลังการทำกับข้าวนะครับ นะน้องมาต่อยก็ล้วงกระเป๋าด้วยนะ FC ล้วงถุงเสื้อเฮ้ยทำอะไรลูกนี่
ข้าว อะไรเจ้ามาผลักค่อยหนีทำไม
ทำไมถึง ต้มข้าว
เราเป็นหวัดเป็นไข้
เป็นไข้ ก็เลย กินต้มข้าว
ใช่ ก็เลยจะต้มเผื่ออาบิวด้วย
วันนี้น้องบิวมาด้วยเนาะ น้องบิวมาหานะฮะ เอ้าวันนี้แม่มาต่อยจัดเมนูอะไร
ออม
โอ้ อ่อมหนูนะฮะ FC นี่นะฮะ นี่ หนูที่พวกเราไปหาเมื่อวาน
เมื่อคืน
นะครับ แล้วก็เมื่อคืนด้วยนะฮะ FC เนาะแกงใส่ไข่ต่อนะฮะไข่ต่อมีเท่านี้เหรอ โอ้แสดงเมื่อวานพ่อกินเยอะ
เราไปหาได้เท่านี้เนาะ
<laughs> เนาะ
แสดงว่าที่จริงมันมีเยอะกว่านี้แต่เจ้ากินไปแล้ว
ใช่พ่อกิน
อ๋อ
อยู่ภูเขาเด้
มันแซ่บมันเละเลย
<laughs>
กินข้าวในป่าอร่อยใช่ไหม
แซ่บอร่อย
งั้นก็ไปกินข้าวบนป่าไม่ต้องให้แม่ทำ
เนาะ นะฮะ
ปลาแดก
พี่น้อง ลูกสาวนะฮะถ้าไปพ่อไปนอนป่าแล้วใครจะ พาแม่หาเงินหาทองส่งน้องมาต่อยล่ะ
ยังไม่สุก เอาครับต้องไปดูหม้อเหรอ ใช่ไหม
ต้มข้าวนะอันนี้ วิธีการทำ
วิธีการทำก็สับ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 หนู พอแตกพอดีคำหรือว่าจะสับละเอียดก็ได้แล้วแต่ชอบ
เหรอ
นะ
ไม่เปิดเอาเองเลยอยู่ตู้เย็น
แล้วก็
มีจะเปิดแล้ว
อะไรอีก แล้วก็ตำพริกใส่กระเทียม
อืม
ใส่เกลือใส่ผงชูรสตำ
อืม
ให้มันละเอียดแล้วก็ตักใส่หม้อ
อืม
เทหนูลงไปในหม้อ
อืม
แล้วตักพริกตักกระเทียมตัก ผงชูรส เกลือที่เราโขลกไว้
อืม
ใส่หม้อ แล้วก็คลุนคลุน
อืมโคลนแปลว่าโคเล
คนโคเล ก็คนคน
นะคนๆนะ FC แล้วก็คนให้แบบว่า
คนคนอย่างนี้ ให้เครื่องปรุงมันทั่วถึง
กะ แล้วก็
ก็คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อมันจะเปลี่ยนสี
แล้วก็เติมน้ำใส่
แล้วก็เติมน้ำใส่
อืม
เติมน้ำใส่
<laughs>
<laughs> พอทีนี้มันสุกแล้วเติมน้ำใส่แล้วก็ตำข้าวเบื่อใส่
อืม
ใส่ข้าวเบื่อลงไป แล้วก็ปาด อะไรนะอันนี้
อะไร
ปาดมะเขือ
มะเขือเปราะ
มะเขือเปอกแช่น้ำไว้ ตามข้าวเบื่อลงไปแล้วก็คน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 เอามะเขือลงไป สุกได้ที่ชิมรสตามใจชอบ
อืม อืม
นะ
รสที่ชอบคือแบบไหน
รสที่ชอบก็เผ็ดเผ็ดนัวนัวกลิ่นผงชูรสนิดหน่อย
อืม
ก็จะแซ่บแล้ว
แล้วอันนี้ล่ะ
ข้าวต้มนั้นก็เอาน้ำเทลงไป
ลูก <laughs>
ให้มันเดือดแล้วก็เอา
รอข้าวสุกอยู่
นะ
ข้าวเจ้ามาข้าวสารนะข้าวสารเจ้านะเอามากำพึกลงไป
อืม โอกำพึกเลยนะ FC
แล้วก็ขลนขลนขลน
รอมันสุกแล้วก็ใส่รสดีแล้วก็เสร็จ
อืม เหรอ
มะกอกก็อยู่ในตู้เย็นซ่องฟิต
มันยังไม่สุก
นี่มันยังไม่แตกตาดี
อืม
แสดงว่ายังไม่สุก
โหให้มันแตกตาก่อนนะ FC
ธรรมดานะข้าวสวยนะต้องไปหุงก่อน
อืมอันนี้ต้มเลย
นะมาต้มน้ำให้เดือด นะ นี่เราก็โคเลโคเลแล้วใช่ไหม
อืม อันนี้มันไม่ใช่หนูพุกนะ FC
หนูพุกนั่นแหละ
ไม่ใช่หนูพุกนะหนูท้องขาว
หนูเฮือน
หนูท้องขาวอยู่ตามป่านะ
นึกว่าจะบอกว่าหนูเฮือน
อืม
บ้านเราก็อยู่ในป่านะแต่มันมีหนูเหมือนกันเรียกหนูป่าได้ไหม
ไม่หนูบ้านอันนี้นะ
โอ้โห
น้ำแรงบ่
เอาไว้ใส่น้ำแกง
นี่ครับ อ๋อเสียง
นี้เราก็รวมกันกับบ่าวปุ้ย นะ แล้วก็ลุงนี้แล้วก็เราเนาะแล้วก็
3 คน
เสร็จแล้วก็จะแบ่งให้อีเบะกับลุงนี้
ซิมดูลูก
มันหอน
อ่ะน้องมาไต่ ไปโรงเรียนเพื่อนเพื่อนถามอะไรไหม
ไม่
ไม่ถามเลยบอกว่า
เพื่อนเขามีที่เรียนกันหมดแล้วอ่ะ
ยัง
ยังเหรอเพื่อนไม่ถามบอกว่าได้สรุปเรียนที่ไหน
ไม่เพื่อนไม่ถามเพื่อนรู้อยู่แล้ว
เหรอทำไมรู้ลงเฟซ
ไม่เขาเดาใจถูก
อ๋อ
เอามันเปลี่ยนสีแล้วนะ
เออเปลี่ยนสีแล้วนะ FC
ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำอ้อยเจาะนะ FC
ไม่ใช่เอาเจาะแหละเอาพอใส่มะเขือเลยแหละ
อ๋อ เอาน้ำสดหน่อยเด้อ
แต่มันก็ใส่หมดนั่นแหละ
ใส่หมดเลย
เอามาต่อเอาไปน้ำวัด
น้ำครึ่งหม้อนะ FC
เดี๋ยวจะตำข้าวเบื่อไว้
นะฮะข้าวเบื่อนี้
กินแล้วไม่ตาย
ทำแบบไหน
ข้าวเบื่อนี่นี่ไง
ข้าวเบื่อนี่มียาพิษไหม
ข้าวเบื่อนี่ก็มาจากข้าวสารเหนียวแช่น้ำ
อ๋อ เขาทำไมเขาเรียกข้าวเบื่อ
ก็ตำให้มันขุ่นเลยนี้
<laughs>
กินแล้วก็บางคนก็จะตาย
ถามซ่อเนาะ FC เนาะ
บางคนก็ไม่ตาย
มันเบื่อไหม
มันก็เป็นเหนียวเหนียว
เหรอมันเบื่อนะ FC ข้าวเบื่อกินแล้วเบื่อ นะ อ่ะก็ คลิปนี้เนาะเป็นคลิปซ่อๆนะฮะ <laughs> นะอ้าว
โอ้วันพุธเอาแก๊สไปฝากเขาหน่อย
ดู หน้าตา อาหารบ้านๆนะครับพี่น้องนะดีกว่าซื้อนะฮะ FC มาต่อยทำไมลูกไม่ใส่ไข่ด้วย
ไม่รอให้ข้าวมันสุกไอ้นี่ก่อน
ถ้าใส่ตอนนี้มันก็ยิ่งบูมแล้ว
อ๋อเหรอ
มันสุกแล้วมันแตกแล้ว
อ่ะ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับ นะพู
ไม่ดูบอกครกแตกมาดู
ดเยอะเดี๋ยวกลัว
เห็นไหมครกสองลูกลูกนั้นอยู่นู่นลูกนั้นอยู่นั่น
พี่น้องดู
ซื้อให้หน่อยเลย
นี่ครับพก1ใบนู่น1ใบ นี่1ใบ แตกครับพี่น้อง FC เอา
เด็ดแค่ไหนบ่
เอาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ